โปรดขายแล้วนี่แม่เด้อ ก็ดีค่ะ
อันนี้นกนี่หยังครับนี่
ยังได้ถือย่างวดก้อนกับเกต ตัวนี้เป็นไก่ค่ะ
ไก่บ่ครับ
เกตเขาถือ
ไก่
ได้ค่ะ ไก่น้อยค่ะ
ไก่น้อย อันนี้เป็ดหรือไก่ครับ อันนี้เป็ดหรือไก่ ไก่ อันนี้เป็ด สวยงาม สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนมื้อนี้นะครับผมก็สิเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับผมแต่ว่าก่อนสิกลับผมสิพาไปย่างตลาดนัดนะครับผมแล้วก็ผมสิไปไหว้แม่ใหญ่อยู่ธาตุนะครับอยู่วัดกลางเก่านะครับผมไป ขอพรนะครับไปขอโชคพร้อมนะครับกับหลวงปู่อยู่วัดกลางเก่านะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปซื้อพวงมาลัยกับน้ำครับไปไหว้แม่ใหญ่นะครับผมคิดฮอดเล่าเนาะปกติกันมาสุเทียสุเทือแล้วก็นั่งอยุดเตียงนี่แหละครับนี่เห็นบ่เตียงนั่ง คิดฮอดแล้วเนาะเดี๋ยวซื้อพวงมาลัยอยู่ตลาดพาไปย่างตลาดนัดน้ำนะครับผมไป กันเลยครับ อันนี้ขี่ออกมาจากบ้านตลาดนัดก็อยู่ ใกล้วัดกลางเก่าเลยครับ วัดประจำหมู่บ้านเนาะมื้อนี้เป็นตลาดนัดขึ้นบ่แม่นขึ้น ตลาดนัดวันศุกร์นะครับผม สิมี ของมาขายนี่ก็ฮอดวัดแล้วมาแป๊บเดียวนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมไปซื้อ อันนี้ก่อนครับดอกไม้กับนี่มาไหว้ หลวงปู่ กับแม่ใหญ่ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวสิพามาย่างตลาด นัดวันศุกร์ อำเภอธวัชบุรีนะครับนี่ รถจอดเต็มเลย ตรงขามพูดก็เป็น ศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับ หอดูดาว รถจอดเต็มเลยครับ ของขายหลายนะครับ เดี๋ยวพามาย่าง เพิ่นก็ขายอยู่หม่องเทศบาล ระบบนิเวศ ของขายเต็มเลย คนหลายอยู่ครับ อันนี้เป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ เนาะ ทางพุ่นไปทางยโสเสลภูมินะครับผมทางพี่ก็เข้าเมืองร้อยเอ็ดนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า ว่าหันผมไปย่างตลาดมันบ่มี พวงมาลัยเนาะ ก็เลยพามาย่างตลาดนัดก่อน นี่ครับมีเสื้อมีหยังขาย มีหลายอย่างครับ ตลาดนัดวันศุกร์ ของขายหลายอย่าง วันโทรหาแม่ถามแม่ว่าอยู่นี่มีพวงมาลัยบ่แต่ว่าแม่บ่รับสาย เพิ่นอยู่ตลาดนัดนี่แหละ อ๋อพี่ออสพี่ออส ไปไหนเนี่ย ฮะ
เดินเล่น
ทำไมนั่งงง
ไปไหนมา
มาเดินตลาด จะกลับแล้วเนี่ย
เหรอกลับวันนี้เหรอ
ครับ ผมมาซื้อทองเหรอ
ซื้อกางเกง
ซื้อทองเหรอ มันมีพวงมาลัยขายไหมอยู่เนี่ย <laughs> เออใส่สบาย แล้วเกงให้ใคร ซื้อให้ใคร
ใส่เองดิ ขาสั้น ของตัว
ของก็ขายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เพิ่งเคยมา ไม่ไปร้านเลย หนีงานมาหน่อย
<laughs>
ผูกไว้ก่อน
เดี๋ยวพาปูหันละ
พี่ออดญาติกัน เดี๋ยวเราไปหา พวงมาลัยของเราก่อน บ่รู้ว่ามีบ่ โอ้ ของขายเยอะนะครับ ไปทางนี้ก่อน อันนี้ต้นบะเขือ
แม่ครับเขียว
นี่บะเขือบักฮุ่งผักซี่ สะระแหน่ หลายอย่างอันนี้ผัก อีตู มีปลาขายพร้อมครับ ปลาดุกปลาเค็งใหญ่
จ้า
มีบ่น้อพวงมาลัยเฮาอ่ะ
อย่าไปเดินล้มเด็กเดินล้มกับผู้ใหญ่เดินล้มไม่เหมือนกันนะคะเด็กเดินล้มเจ็บดีเดียวก็ลุกขึ้น
มาทางนี้มาหาเมืองป่าครับ ปลาคอใหญ่ โอ้ ปลาคล่อปลาคล่อ ปลาตะเพียนปลาตอง ต้นหอมครับ
ไปยังไงแล้วบอกกันน้องขาไปดอกพักนึงพักนึง
ปู
จ้าจ้าจ้าโอเคโอเคหอยค่ะ
น่าจะบ่มีนะครับ พวงมาลัย อันนี้ตั๊กแตน
180 2 3 3ขอบคุณค่ะ
โอ้ปลานิลตัวใหญ่ๆเลยครับ
เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ เช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบ
หอยหอย
ไม่เห็นบาทไม่เห็นบาท เอาบาทไป
ว่านนี่เล็ดตา ไปซื้อเอาที่ร้านขายยา
ทำไมไม่มีวี่แวว พวงมาลัย จะมีขายไหมเนี่ย อันนี้เป็นเม็ดผักครับ มีหลายอย่าง น่าจะบ่มีครับ พวงมาลัย หึ
มันว่ามีแล้วมาบัดนี้
อันนี้นกอิหยังครับนี่
ไม่ยังได้ถืออย่างงวดก่อนกับเกต ตัวนี้เป็น งวดก่อนนี่
ไก่บ่ครับ
ห้าเกตเขาถือ
ไก่
ไก่ค่ะ ไก่น้อยค่ะ
ไก่น้อย
ไก่น้อยไข่
อ๋อนี่เป็นไข่บ่ครับนี่
จ้าเป็นไข่ เป็นไข่ไก่ค่ะ
อ๋อ
แซ่บจ้ะมันแซ่บแซ่บน้ำไข่
แปลกดีบ่เคยเห็นเลย <laughs> ครับ มาได้20 บาท โอ้อยากใส่จั่งซี้เลยเนาะครับ จะเป็นเตาแก๊สบ่ครับ แปลกดีครับ เป็น ไก่ ที่ว่ามัน จะออกจากไข่แบบตัวใหญ่แล้วไหมครับ แปลกดีแปลกดี มีปลาขายพร้อมครับ ปลาสวยงาม เดี๋ยวย่างตรงไปเมืองอีกซอยหนึ่ง ว่ามีบ่ ผัก ถ่ายแบบยาวๆเลยครับ แตงโม เสื้อผ้าขายหลายครับ เขาจะได้บ่นี่พวงมาลัยนี่ หาแม่ก่อน เดี๋ยวย่างมาทางพี่ครับ มันไม่มีพวงมาลัยขาย เราต้องไปเบิ่งตลาดอีกรอบ เอ้า เป็ด อันนี้เป็ดหรือไก่ครับ อันนี้เป็ดหรือไก่ ไก่ อันนี้เป็ด สวยงาม เป็ด บักท่านครับบักท่าน บักท่านแบบบ้านๆเลย หอย อันนี้ตีนวัว
ที่อยู่ภายใต้ระบบกระแสเสียงมีอาการดังกล่าวแบบนี้ เชิญเดินตรงมาที่หน่วยรถประชาสัมพันธ์น้ำมันโยธีของเราเลยนะคะเรามีบริการให้ทากันฟรี 5 นาทีทุกคน อย่าไปอายนะคะเขาบอกว่าอาย
เบี้ยว
อันนี้ต้มอันนี้ต้มแล้วต้มกิน
ไม่ใช่อ่อนนะ
ฮอดวัดแล้วครับผมเมื่อหันไป หาดอกไม้นะครับหาพวงมาลัยบ่มีนะครับไปตลาดอีกรอบนึง ก็เลยพาย่างเมืองตลาดนัดก่อนนะครับจังมาไหว้หลวงปู่กับไหว้แม่ใหญ่นะครับผมนี่หลวงปู่อยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้นะครับ ขอโชคนำ หลวงปู่ ประจำหมู่บ้านนะครับ นี่ โอ้ยหลานขอโชคเด้อ เด็กงามพี่น้อง เฮงๆรวยๆงามอยู่ครับ สวยงามเลย ไป เดี๋ยวผมไหว้ศาลเจ้าปู่ นะครับ อันนี้แหละพี่น้องเป็นธาตุของแม่ใหญ่ผมนะครับแม่ใหญ่นางเนาะแม่ใหญ่ผมเองแม่ใหญ่ที่เป็นที่ฮักของผมเนาะครับเดี๋ยวมา กราบไหว้เรา เอ้ยหนูมาหาเด้อมากราบไหว้เด้อ มีสิเดินทางกลับกรุงเทพฯแล้วเด้อพี่น้อง อยู่ปกปักรักษาดีเด้อ คิดฮอดเด้อเด้อ เอาละครับผมก็กราบไหว้แม่ใหญ่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะ เอาละครับพี่น้องผมก็ฮอดบ้านแล้วนะครับว่างหันผมกับพาพี่น้องไป ย่างเล่นตลาดนัดเนาะครับแล้วก็มาไหว้ปู่วัดกลางเก่านะครับผมแล้วก็ไหว้แม่ใหญ่นะครับผมฝากพี่น้องนะครับกดติดตามช่อง YouTube นุร้อยเอ็ด channel นำเด้อครับพี่น้องครับฝากกดถูกใจนำเด้อครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ